ผมเริ่มสังเกตอย่างนี้ท่านผู้ชมครับว่าหลังจากที่มีข่าวกรณี สเปกเตอร์ ซี ออกมาเนี่ย บรรดาด้อมทั้งหลายเนี่ยหายไปครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนหน้านั้น แมตช์แรกที่เกิดขึ้นคือกรณีการเลือกตั้ง ที่จังหวัดชลบุรีเขตหนึ่ง วันนั้นทั้งวันมีแต่คำว่านับใหม่นับใหม่แล้วก็นับใหม่ วันนั้นทั้งวันมีแต่การกล่าวหาว่ากกตโกงโกงโกง วันนั้นทั้งวันมีแต่เรื่องพวกนี้แหละครับท่านผู้ชมครับผมจัดรายการในช่องของผมเองทั้งบ้านดำและบ้านแดง บ้านดำในเก้าโมงเช้าบ้านแดงบ่ายสามโมง ไอ้พวกนี้ไปก่อกวนทั้งบ้านดำและบ้านแดงแหละครับท่านผู้ชมครับผมก็ต้องใช้วิธีการบล็อก พูดไปตาก็มองไปมือก็บล็อกไปพูดไปตามองไปมือบล็อกไป แยกประสาทได้ครับเพราะว่าทำงานมานาน แต่คนที่แยกประสาทไม่ได้พอเห็นไอ้ด้อมมาอย่างนี้ปุ๊บก็อยากจะด่ามันกลับไปแล้วมันจะเสียสมาธิเวลาจะพูดจาหารือกัน นี่คือเทคนิคในการกวนประสาทอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรครับผมพอรับมือได้ไม่ใช่ปัญหาอะไร ทุกวันนี้ไอ้พวกนี้ไม่โผล่มาเลยนะครับผมเรียนด้วยความเคารพ ไม่โผล่มาเลยครับผมไม่เห็นเลยแม้แต่คนเดียว อาจจะมีบ้างแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคนมากกว่าเป็นบอทเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ว่าอะไรกันถ้าเกิดคุณเข้ามาคุณอาจจะเข้าผิดช่องหรืออะไรก็แล้วแต่แม้แต่คนที่ชมช่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับแนวหน้าออนไลน์เนี่ย ยังอุตส่าห์มีมนุษย์บางคน พยายามจะเข้ามาแล้วก็มาด่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับเรื่องของคุณครับตามสบายอยากด่าก็ด่าไปครับเพราะคนที่เข้ามาชมผม หนึ่งพัน คอมเมนต์จะมีคนด่าผมสัก สามสี่ คนท่านผู้ชมผมจะไปซีเรียสทำไม ใช่ไหมครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนี่แหละครับเห็นใครด่าใครอะไรก็แล้วแต่เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าให้คนพวกนี้ มีที่ให้เขาได้มาปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ทำยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยตามสะดวกก็แล้วกัน ผมพูดวันนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมทนเห็นพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของพรรคประชาชนและผมอึดอัดเหลือเกิน อึดอัดกับคนที่เห็นดีเห็นงามกับพรรคประชาชนอึดอัดกับคนที่คิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวซึ่งบังเอิญตอนนี้กลายเป็นขี่ม้าส้มไปแล้วเนี่ยนะครับคิดว่าคนเหล่านี้จะเข้ามาพัฒนาประเทศให้กับประเทศไทยเหรอครับท่านผู้ชม ผมเรียนอย่างนี้นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อยู่ติดกับ เชียงรากน้อยซึ่งคือสถานีรถไฟปกติ ที่นั่นเนี่ยเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับจะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงถ้าเกิดผมจำผิดขออภัยด้วย รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาหนองคายก็จะผ่านบริเวณด้านหลังหรือว่าด้านข้างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ว่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาแล้วเรียบร้อยให้ต่อขยายจากรังสิตไปจบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักวิชาการคนหนึ่ง ที่เห็นคล้องกับพรรคส้มพยายามจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมประเทศไทยไม่พัฒนาเพราะมีแต่คนรุ่นเก่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แหกตาดูซะบ้างนะครับ คุณไม่ทันได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงเพราะคุณจะเกษียณอายุราชการก่อน คุณไม่มีบุญได้ใช้หรอกครับเพราะคุณไปด่าเขาไว้เยอะ ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยุคก่อนไม่ยอมพัฒนาประเทศแล้วเห็นไหมล่ะครับน้องๆที่อยู่ธรรมศาสตร์รังสิตทั้งหลาย พี่น้องประชาชนที่อยู่แถบบริเวณคลองหลวงทั้งหลาย รถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งเป็นรถโดยสารในเมือง เชื่อมจากตลิ่งชันซึ่งกำลังจะต่อไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นจากศาลายามาถึงธรรมศาสตร์ในอนาคตนั่งรถไฟไปกลับเล่นๆสบายๆเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ผลงานนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลงานของคนที่พวกคุณกล่าวหาว่าไม่ยอมพัฒนาประเทศ แต่กำลังเอาความเจริญไปให้พวกคุณที่ธรรมศาสตร์รังสิต อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมหาวิทยาลัยเขานะครับเป็นเรื่องของนักวิชาการบางคนบางตัวเท่านั้นแหละครับ เวลาจะสนับสนุนพรรคอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณสนับสนุนพรรคการเมืองที่มันเดินผิดทิศผิดทางเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปสอนลูกศิษย์คุณ คุณจะปล่อยให้ลูกศิษย์คุณเนี่ยหลงเข้ามาในดงน้ำคล่ำของบรรดาพรรคประชาชนแหละครับท่านผู้ชมครับ ผมเรียนอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะอยากจะบอกแล้วก็บอกให้เห็นว่าธรรมศาสตร์กำลังจะเจริญขึ้นมาอีกเพียบเลย สนามฟุตบอลที่สร้างเอาไว้ตอนการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมก็ให้ธรรมศาสตร์เป็นผู้ดูแล ธรรมศาสตร์อยู่ในนั้นวันวันหนึ่งเป็นแสนๆคนท่านผู้ชมครับ จำเป็นต้องมีถนนหนทางที่สะดวกรวดเร็ว ทางพิเศษก็ผ่านอีกหน่อย รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ผ่าน ใครอยู่อยุธยาและมาเรียนธรรมศาสตร์น่าจะเป็นเพียงแค่หนึ่งสถานีเท่านั้นแหละครับแป๊บเดียวก็ถึงใครอยู่นครปฐมไม่จำเป็นต้องมาพักที่ธรรมศาสตร์นะครับสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาที่ธรรมศาสตร์ได้เลย นี่คือความเจริญที่พวกคุณทั้งหลาย กรุณาประดิษฐ์ประดอยคำมาบอกว่าคนรุ่นเก่าไม่ยอมพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นต้องให้พรรคคนรุ่นใหม่เข้าไปพัฒนาประเทศ เป็นไงล่ะครับผลการเลือกตั้งออกมา คนเขาไม่ได้เห็นชอบกับคุณนะครับ และคนที่เขาไม่เห็นชอบเนี่ยคือเสียงส่วนใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้นะครับที่เขาไม่เห็นด้วยกับพรรคประชาชน แต่ด้วยความที่เป็นพรรคการเมืองซึ่งมั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องชนะการเลือกตั้งให้ได้ ต้องได้สองร้อยเสียงแน่ๆเพราะคราวที่แล้วได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นพรรคอันดับหนึ่ง ได้ปาร์ตี้ลิสต์มีคนเลือกพรรคประชาชนถึงสิบห้าล้านคนด้วยกัน ผิดไหมไม่ผิดหรอกครับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เขายอมรับกติกาได้ครับ สิบห้าล้านคนไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแค่คนส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกพรรคประชาชน ตลอดระยะเวลาสองปีสามปีมานี้หลังจากที่พรรคประชาชนประสบความสำเร็จ ในการชนะการเลือกตั้ง ด้วยความที่เป็นพรรคการเมือง ซึ่งถ้าเปรียบเป็นเด็กก็คือเด็กในวัยเยาว์ ยังไม่รู้จักโลกภายนอกดีแล้วครับ ก็เลยเกิดอาการที่เรียกว่าหยิ่งพยองพองขนขึ้นมา คิดว่าตัวเองเนี่ยแน่คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งคิดว่าคนเขาให้การยอมรับทั้งสิบห้าล้านคนโดยไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เริ่มที่จะประดิษฐ์ถ้อยคำบางสิ่งบางอย่างออกมาสารพัดสารพัน อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ ทั้งกรณีของ มีทหารเอาไว้ทำไมก็ตาม ทั้งกรณีของมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ตาม ทั้งกรณีของการไปทำไปหยิบยกให้สถานการณ์ที่เขตหนึ่งชลบุรี พยายามจะก่อให้มันเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างขึ้นมาในสังคม แล้วจะได้นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่เพียงเพราะตัวเองแพ้การเลือกตั้ง